สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการศิลป์สยามครับ รายการไทยๆที่เหมาะสำหรับคนไทยควรจะดูนะครับ รายการของเรานะครับเป็นรายการที่นำเสนอเรื่องราวของมรดกความเป็นไทย แน่นอนครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญของคนไทยด้วย ซึ่งวันนี้นะครับเราจะนำเสนอเรื่องราวความอ่อนช้อยและก็ความประณีต ขั้นตอนการทำและก็กรรมวิธีต่างๆนะครับในเรื่องของ KanoomThai ว่ากว่าจะเป็น KanoomThai ได้เนี่ยมีขั้นตอนวิธีการทำที่มากมาย และก็ประณีตอ่อนช้อยแค่ไหนครับ และแขกรับเชิญที่ทำภารกิจกับเราในวันนี้นะครับในช่วงสินท้าลอง เป็นวีเจหนุ่มที่มากความสามารถเลยทีเดียวครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับเนสึฐานิตนุตโรครับวีเจจากช่อง True Vision ช่อง 28 ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับเนท
ครับผม
โอ้โหช่วงนี้งานเยอะไหมครับ
ก็นะฮะจัดอยู่ทุกวันนะฮะจันทร์ถึงศุกร์ครับเพื่อนๆครับนะฮะ VJ True Vision นะฮะ83 ครับ ตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์ระหว่าง 6 โมงถึง 3 ทุ่มครับ
ติดตามเขาด้วยกันแล้วกันนะครับ <laughs> เรียกว่าเนทนอกจากเป็น VJ แล้วเนี่ยยังมีความสามารถรอบด้านเลยนะครับทั้งในเรื่องของ beatbox การเล่นกีตาร์แล้วก็กิจกรรมต่างๆที่วัยรุ่นเนี่ยสนใจทำกันในตอนนี้ด้วย
เรียกได้ว่ามันไม่ใช่ความสามารถพิเศษอะไรหรอกนะฮะ คือเหมือนกับว่าเราใช้เวลาว่างของเรานะฮะให้เกิดประโยชน์นั่นเองครับ หานู่นหานี่ทำไปเรื่อยครับ
อ๋อเรียกได้ว่าใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ครับคุณผู้ชม
อ่า
เราจะให้เน็ตนะครับสามารถที่จะโชว์ beatbox ให้กับเพื่อนๆเนี่ยหรือว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยได้ชมสักนิดนึงได้ไหมครับ
เอางั้นเลย นิดนึง
นิดเดียวครับผมนิดเดียวครับ
นะครับ ก็ นะครับ ก็เป็นเน็ตฝึกจาก YouTube เอาแหละฮะนะฮะไม่เก่งมากมายนะครับเพื่อนๆครับ
ครับผม
ก็เดี๋ยวสักนิดนึงนะครับ พอแล้วฮะแค่นี้นะฮะ
โอ้โห
เล็กน้อยครับ
สุดยอดจริงๆครับเรียกได้ว่าใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยเป็นวัยรุ่นยุคใหม่ขนาดนี้นะครับเนทพอที่จะรู้จัก KanoomThai หรือว่าขนมโบราณบ้างไหมครับ
ก็รู้จักนะฮะว่าแบบไหนคือ KanoomThai อะไรยังไงครับ พวกเคยชิมเคยกินนะฮะ แล้วก็ที่บ้านนะฮะเคยให้ลองทานดูครับว่าเฮ้ยนี่นะหน้าตา KanoomThai เป็นแบบนี้ แต่ถ้าถามว่าลึกๆแล้วทำยังไงหรือว่ามันคืออะไรอย่างนี้ไม่รู้ครับ จริงๆแล้ว
อ่ะ ไม่รู้ยังไงว่าทำยังไงถ้าทางรายการเนี่ยอยากที่จะให้เนทนะครับไปลองทำ KanoomThai ขึ้นมาพอจะไหวไหมครับ
เฮ้ยท้าทายอยู่เหมือนกันนะฮะ ไม่น่าจะยากครับสำหรับการทำ KanoomThai นะผมว่าชิ้นเล็กๆน้อยๆเองนะไหวไม่ไหวเดี๋ยวลองดูกันดีกว่าเพื่อนๆ
ชิ้นเล็กๆไหวไม่ไหวเดี๋ยวต้องลองดูนะครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้นะครับเราขอส่งเนสสื่อนะครับไปทำ KanoomThai ที่ร้านขนมบ้านขวัญครับว่าจะมีวิธีขั้นตอนการทำอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อกับเนสสื่อครับ
และตอนนี้นะฮะเนทอยู่ที่หน้าร้านขนมบ้านขวัญนั่นเองครับ ซึ่งเป็นร้านทำขนมครับผม แล้ววันนี้ครับเนทจะมีภารกิจหนึ่งนะฮะที่เดินเข้ามาเดินตรงเข้าไปในร้านปุ๊บจะได้ลองทำขนมดูนะฮะสำหรับการทำ KanoomThai นะจะยากเย็นสักแค่ไหนนะฮะเดี๋ยวไปดูฝีมือเนทกันดีกว่า สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
และตอนนี้ครับผมอยู่กับพี่ปรางแล้วนะฮะเมื่อกี้พี่เขายุ่งมากเลยนะฮะขายของดีมากนะฮะเดี๋ยวพี่จะสอนผมทำอะไรพี่เป็นคนสอนผมเองป่ะ
ค่ะ นิดนึงค่ะ ไม่ได้สอนเองค่ะเพิ่นเดี๋ยวจะมีน้องคนหนึ่งที่เขาช่วยดูช่วยสอนให้นะคะเขา
อืม ครับผม ครับก็คือพี่เป็นเจ้าของร้าน
ใช่เขาจะเก่งทางด้านทำขนมมาก
ครับ ครับแล้ววันนี้จะให้ผมทำอะไรครับ
วันนี้ล่ะคะน้องอยากเรียนอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
หลายอย่างเลยครับแต่จากที่เดินดูเมื่อกี้มีขนมน่ารักน่ารักและน่าอร่อยหลายอย่างเลย
เหรอคะงั้นเดี๋ยววันนี้พี่กะว่าจะสอนตัวที่ไม่ยากเกินไปไม่ง่ายเกินไปนะคะก็จะสอนลืมกลืนเคยได้ยินไหมคะลืมกลืน
ครับผม ลืมกลืน ที่นี่ที่แรกแล้ว <laughs> ที่เดียวด้วยที่ได้ยินครับครับผมเพื่อนๆฮะและนี่แหละครับคือขนมที่ผมจะมาทำในวันนี้นะฮะก็คือนี่เลยเจ้าลืมกลืนนั่นเองฮะเขาบอกว่าอร่อยจนลืมกลืนเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวไปดูกันว่าผมจะทำได้ยากหรือเปล่านะครับเจ้าลืมกลืนอันนี้ไปดูกันเลยข้างในครับเพื่อนๆฮะและตอนนี้นะฮะเนทมาอยู่กับพี่ ฝนนะฮะสวัสดีครับนะฮะพี่ฝนคนสวยคนนี้นะฮะจะเป็นคนสอนเนททำเจ้าลืมกลืนใช่ไหมครับมีส่วนประกอบอะไรบ้างครับพี่ครับเริ่มกันเลย ผมกวนลืมกลืนอยู่ครับนะฮะ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับกับการกวนนะครับ ที่ดำนี่ไม่ได้ดำตั้งแต่กำเนิดนะครับมาโดนเนี่ยนะฮะไอจากแก๊สเนี่ยแหละเลยดำ ครับเพื่อนๆครับหลังจากที่เมื่อกี้เรากวนกันจนเมื่อยมือนะฮะตอนนี้พี่เขาให้อาวุธผมแล้วให้กินเลยใช่ไหมครับ หยอดครับเพื่อนๆหยอดใส่นี่ถ้วยเลยยังไงครับพี่ จะสังเกตนะฮะระหว่างของพี่กับของผมนะฮะจะต่างกันนะ ครับ ลืมกลืนครับนะฮะ โอเค นี่ครับหน้าตายังไม่เสร็จนะครับนี่แค่ฐานมันนะของลืมกลืนครับ คือถ้าใครไม่อยากเข้าฟิตเนสก็ลองมาทำอาหารไทยดูนะรู้สึกว่าใช้กล้ามเยอะมากตีอีกแล้วเมื่อกี้เพิ่งจะตีไป ทำ KanoomThai อย่าใจร้อนฮะ ครับ แม่ผมเคยบอกไว้ครับการทำอาหารจะต้องมีเสียงดังได้รู้ว่าลูกชายบ้านนี้หล่อ นี่เลย นี่ครับนี่ครับชื่อผมเองครับ ขนมลืมกลืนเนสนะ นี่เสร็จยังครับ
แล้วก็สุดท้ายก็คือโรยสี
ตอนนี้ก็จัดเรียงใส่จาน และนี่ครับคือหน้าตาของเจ้าลืมกลืนนะฮะที่เนทมาทำภารกิจในวันนี้นะฮะยังไงต้องขอขอบคุณพี่มากเลยนะครับที่สอนเนทขอบคุณมากครับนะฮะเพื่อนครับเดี๋ยวเราไปพบกันในสตูดีกว่านะครับแล้วเจอกัน พอครับเหนื่อย
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการศิลป์สยามอีกครั้งนะครับ และตอนนี้ครับเราอยู่กับช่วงศิลป์สนทนาครับ ยังอยู่กับวีเจหนุ่มมากความสามารถเนสึครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่ได้ไปเรียนรู้การทำ KanoomThai มาแล้วเนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ขอบอกนะฮะว่าจะยากก็ยากนะฮะจะง่ายก็ง่ายนะฮะวิธีการทำ
อ่า
KanoomThai นะฮะแต่อย่างหนึ่งเลยนะฮะคนเรานะฮะทำ
ครับผม
KanoomThai ครับเพื่อนๆฮะอย่างหนึ่งเลยต้องปราณีตครับและต้องเรียบร้อยจริงๆ
เรียกได้ว่า
ใจเย็น
ต้องมีความอ่อนช้อย
ๆใช่ฮะเราต้องใจเย็น
ใจร้อนนี่ไม่สามารถที่จะทำได้
คือเราต้องใจเย็นๆอ่ะจริงๆแล้วดูดิหน้าตาขนมนะฮะเล็กๆอย่างนี้นะฮะ
ครับผม ยากหรือง่ายขึ้นอยู่กับเราด้วย
มันไม่ยากไม่ง่ายจนเกินไปแต่ว่าเหนื่อยเหนื่อยไหมเหนื่อยร้อนนะฮะแล้วคือมันต้องใช้ความปราณีตมากๆเลยทีเดียวครับก็คือเหมือนกับว่าเราจะใจร้อนไม่ได้เลยกับการทำ
<laughs> ครับผม อืม
KanoomThai และยิ่งเป็นขนมถ้วยชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆฮะคือเราจะใจร้อนกับมันไม่ได้เลยเพราะหน้าตาจะออกมาไม่สวยแล้วก็รสชาติจะไม่อร่อยนั่นเองครับ
ครับผม อ่าฮะ เรียกได้ว่ากว่าจะเป็นขนมหนึ่งชิ้นให้เรารับประทานเนี่ยผ่านกรรมวิธีต่างๆมากมายเลย
ใช่ฮะ
เห็นเมื่อกี้เนี่ยในสื่อครับกวนจนแบบ
เอ้ย
เป็นมัดๆเลยเป็นกล้ามเลยจริงหรือเปล่าครับ
ไม่ จริงๆแล้วเพื่อนๆจริงๆแล้วกวนไม่ต้องเร็วขนาดนั้นเนทบอกแล้ว <coughs> เนทบอกแล้วนะครับเพื่อนๆครับว่าจะต้องใจเย็นๆครับกับการทำขนมนี่ฮะแต่แปลกใจเหลือเกินทำไมใน
ครับผม
VTR ผมดำดำ
<laughs> อาจจะเป็นเพราะว่าแสงไม่พอหรือเปล่าครับ
เพื่อนๆเห็นนะฮะจ่าๆนะฮะว่าผม
จริงๆไม่ใช่ความผิดของเนทเลย
จริงๆเห็นจ่าๆใช่ไหมว่าผมไม่ดำใช่ไหมครับ
โอ้โห และอย่างขนมที่เนทไปทำมาเมื่อกี้เนี่ยมีชื่อที่แปลกมากเลยเพราะว่า KanoomThai ของเราเนี่ยเป็นเรียกได้ว่ามีความแปลกแหวกแนวอยู่แล้ว
อ่ะแน่นอนครับ
ขนมที่ไปทำชื่อขนมอะไรครับ
ลืมกลืนครับเพื่อนๆนะชื่อแปลกไหมเดี๋ยวมีอยู่ตรงนี้ไหมอ่ะอยากให้เห็นจังเลยนี่
อันไหนครับ
เนี่ยสีเขียวสี
อยากจะ อ๋อคุณผู้ชมครับ
ถ้าเพื่อนๆเห็นนะฮะอยากให้เห็นมากเลยฮะนี่ฮะเจ้าลืมกลืนนะฮะ เป็นขนมที่ดูเหมือนทำง่าย
คือ ฮะ
จริงๆแต่จริงๆแล้วก็ยากอยู่นะ
คือกินแล้วคือไม่คือแบบไม่ต้องกลืนใช่ไหมครับอยู่ในปากตลอดเวลาหรือเปล่า
คือ ทางพี่ๆเจ้าของร้านเขาบอกว่าอร่อยจนลืมกลืนเลยฮะ
โอ้โหแบบ ได้กลิ่นกะทิแล้วครับ เนทครับหลังจากที่ได้ไปเรียนใน ร้านเนี่ยถือว่าเป็นร้านที่ต้นตำรับแล้วเนี่ยเนทได้ไปเรียนแล้วเนทได้ความรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับขนมไทยโบราณบ้างไหมครับ
ครับผม ก็เรียกได้ว่า KanoomThai นะฮะเป็นขนมที่เรานะฮะจะต้องอนุรักษ์ไว้เลยอย่างหนึ่งเลยทีเดียวครับเป็นความหมายดีๆเป็นสิ่งดีๆที่เราจะมอบให้อีกคนหนึ่งเลย
ครับผม
ประมาณนั้น
เรียกได้ว่ามีความหมาย
ดีที่ดีนั่นเองครับ
แล้วมีอะไรที่พิเศษไปมากกว่านั้นไหมครับ
พูดถึงความหมายแล้วก็เนี่ยแหละฮะที่เนทไปทำมาและเนทรู้มาเลยครับเกี่ยวกับความหมายนะอย่างเช่นพวก
ครับผม
ทองทองทั้งหลายนะครับพวกฝอยทองทองหยิบทองหยอดทองเอกนะครับเพื่อนๆครับอย่างเช่นทองเอกเนี่ยเราให้เขาเนี่ยเหมือนเราอวยพรว่าให้ชีวิตเขาเนี่ยเป็นหนึ่งเอกเลยเป็นที่หนึ่งเลยนะฮะหรือทองหยิบครับเหมือนกับว่าให้มีเงินใช้มีเงินหยิบใช้อยู่ตลอดนะฮะส่วนทองหยอดครับให้เงินทองเนี่ยที่หยิบใช้ไปเนี่ยใช้ไม่ขาดเลยส่วนใครนะฮะที่ชื่นชอบเรื่องความรักนะฮะมีความรักอยู่นะฮะฝอยทองครับนะฮะอวยพรให้ความรักนะฮะยืดยาวเหมือนเส้นฝอยทองเลยทีเดียวครับ
ครับผม อ่า อืม ครับผม โอ้โหเรียกได้ว่าความหมายของแต่ละอันเนี้ยก็เป็นความหมายที่เป็นสิริมงคลทั้งนั้นเรียกได้ว่าสุขใจทั้งคนให้และก็สุขใจทั้งคนรับกันด้วยครับแล้วก็อย่างนี้ก็ยังสามารถที่จะใช้ในโอกาสต่างๆได้ด้วย
ใช่ครับเรียกได้ว่าเป็นการมอบของขวัญนะฮะแทนที่จะมอบของที่เป็นของฝรั่งหรือเป็นขนมฝรั่งเป็นขนมอื่นนะฮะเราลองหันมานะฮะ
ครับผม
มอบ KanoomThai ๆอย่างนี้ดูบ้างนะฮะลองไปทำเองอย่างเนสดูนะแล้วมันจะมีความหมาย
อ่า เรียกได้ว่าเข้ากับ สโลแกนของประเทศไทยอยู่แล้วที่จะอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนั่นเอง
ใช่ครับ ครับ
เนทครับอยากที่จะทราบกันแล้วว่าร้านบ้านขวัญนะครับเกิดขึ้นได้เพราะอะไรครับเนทพอจะทราบคำตอบนี้ไหมครับ
คือโอ้โหพี่เล่นถามผมอย่างนี้นะ <laughs> คือผมก็ไม่ใช่เจ้าของร้าน
อ่า
นะพูดจริงถ้าจะถามว่าเกิดมีที่มายังไงประวัติเป็นยังไงนะฮะผมว่านะฟังจากปากผมอ่ะไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่หรอกผมว่าเดี๋ยวไปฟังจากปากพี่เจ้าของร้านเขาเลยดีกว่านะฮะ
ครับผม งั้นไปฟังกันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมว่าร้านนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
ร้านบ้านขวัญนะคะก็มีต้นกำเนิดจากที่เชียงใหม่ค่ะก็เปิดมาตั้งแต่พ.ศ. 2525 ค่ะก็คือคุณแม่พี่เป็นคนก่อตั้งค่ะแล้วก็คุณแม่ก็อยากทำขนมไทยที่มีรูปแบบที่พิถีพิถันแต่ว่าก็ไม่เหมือนในทั่วไปที่ขายตามตลาดนะคะก็เลยอยากทำขนมไทยที่มีรูปแบบเป็นเอกลักษณ์เป็นคำๆค่ะตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยก็คืออยากให้คนทั่วไปเนี่ยได้ชิมขนมที่มีรูปลักษณะประณีตนะคะแล้วก็เป็นขนมไทยที่เป็นมีหน้าตาสวยค่ะแล้วก็ยังคงความเป็นไทยแบบโบราณไว้ด้วยค่ะแล้วก็จุดประสงค์รองลงมาเนี่ยก็คือเราก็อยากให้เด็กรุ่นหลังเนี่ยได้รู้จักขนมไทยได้อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมตรงนี้ไว้ค่ะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คืออยากให้ ชาวต่างชาติเนี่ย เห็นถึงศิลปะตรงนี้แล้วก็ชื่นชมกับศิลปะตรงนี้ของคนไทยด้วย ก็อยากจะฝากถึงน้องๆนะคะว่า เพราะว่าเด็กสมัยนี้ค่ะที่พี่เห็นก็คือจะนิยมชอบทานเค้กทานขนมฝรั่งกันค่ะแล้วก็หลายคนก็คือไม่รู้จักขนมไทยแล้วหรือว่าอาจจะรู้จักแค่ชื่อไม่เคยชิมไม่รู้มาก่อนว่าหน้าตาเป็นยังไงค่ะก็อยากให้น้องๆเด็กรุ่นใหม่ทุกคนเนี่ยหันกลับมาชิมขนมไทยลองหาซื้อขนมไทยกันเพราะว่ามันก็เป็นมรดกเป็นวัฒนธรรมของไทยเราเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับร้านขนมไทยของร้านพี่ปรางนั่นเองโห
ครับผม
สวยงามมากๆครับ
ครับขนมหรือคนครับ
คน <laughs> โอ้เรียกได้ว่าพี่เขาน่ารักมากๆ
<laughs> ครับมากทีเดียวจนผมอยากจะนั่งข้างๆเมื่อกี้เลยตอนไปที่ร้าน
โอ้โหแล้วก็ ถูกต้องแล้วครับเรียกได้ว่าใส่ใจลูกค้าดี
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญนะครับร้านขนมไทยของพี่ปรางนะครับหรือว่าร้าน บ้านขวัญนะครับร้านบ้านขวัญ
ขนมบ้านขวัญครับผมไปมา
ต้องจำไว้ขึ้นใจเรียกได้ว่าเป็นร้านที่รวมขนมโบราณไว้มากมายเลยเป็นร้านที่หาทานยากด้วย
ใช่แล้วครับ ใช่ครับ ใช่แล้วนะ
เนทครับก่อนที่จะจากกันในวันนี้นะครับอยากที่จะให้เนทเนี่ยฝากอะไรถึงเยาวชนไทยเกี่ยวกับเรื่องของขนมไทยสักนิดหนึ่งครับ
นี่ก็ขอบอกสักนิดนึงนะฮะเห็นไหมฮะหน้าตา KanoomThai นะฮะน่ารักขนาดนี้และน่าทานมากนะฮะเป็นถือได้ว่าเป็นเอกลักษณ์หนึ่งนะฮะของประเทศไทยเราเลยทีเดียวนะฮะยังไงก็ช่วยกันอนุรักษ์ไว้นะฮะช่วยกันอนุรักษ์ไว้นะฮะวิธีการทำขนมไทยนะไม่ว่าจะเป็นขนมเก่าๆอย่างเช่นพูดจริงๆนะอย่างเช่นลืมกลืนน่ะที่ผมบอกที่ผมไปทำมาใน
ครับผม ครับผม อ่า อ่า
VTR ใช่ไหมฮะ
ครับผม
พูดเลยว่าก่อนไปอ่ะไม่เคยรู้ไม่เคยได้ยินชื่อเลย
ไม่รู้จักว่ามันคืออะไร
ใช่ไม่เคยได้ยินชื่อเลยว่ามันคือขนมหรือมันคืออะไรไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามันคือเฮ้ยขนมไทยนะนี่คือขนมไทยโบราณที่มีมาตั้งนานแล้วนะว่าคือลืมกลืนแต่ว่าพอไปถึงพี่พอถามว่าเฮ้ยพี่วันนี้ผมมาทำอะไรเขาบอกว่าจะให้ทำขนมลืมกลืน
ครับ อืม งง
งงครับคือตอนแรกคือคิดเลยว่ายังไงมาขนมไทย
ผมก็งงครับ อ่า
<coughs> ต้องมีพวกทองหยิบทองหยอดฝอยทองไงต้องแบบโรยแน่ๆ
อ่ะ ใช่
แน่นอนฝอยทองทองหยิบทองหยอดใช่ไหมแต่พอถึงที่ร้านปุ๊บกลายเป็นลืมกลืนซะงั้นนะฮะขอบอกเลยว่ายังไงนะฮะไม่ว่าจะเป็นโอกาสอะไรก็แล้วแต่นะฮะหรือว่ามีสังสรรค์อะไรพิเศษนะฮะซื้อเป็นของฝากซื้อเป็นของขวัญให้กับเพื่อนๆได้นะซึ่งมีความหมายจริงๆครับสำหรับขนมไทย
โอ้โหสุดยอดจริงๆครับวันนี้นะครับเราก็ได้รู้จักขนมไทยกันมากมายเลยเดียวถือว่าเป็นขนมโบราณกันด้วยหมดเวลาของรายการแล้วนะครับวันนี้ผมป้อมเอกลักษณ์หงทองแล้วก็เนตสื่อนะครับต้องขอลากันไปก่อนกลับมาพบกันใหม่ครับกับรายการศิลป์สยามสวัสดีครับ
สวัสดีครับ